สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้เข้าสู่ อี พี เจ็ด ก็พบกับครูแก๊กอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับ อี พี เจ็ด นี้เราจะเรียนวิชาพละศึกษากันค่ะ วิชาพละศึกษากับสุขศึกษา เราจะใช้หนังสือเล่มเดียวกัน คือเล่มสีเขียวที่มีเด็กใส่แมสนะคะ วิชาพละศึกษาจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน ในหนังสือจะอยู่ในหน้า ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบสาม ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า ห้าสิบสอง ค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน เราจะเรียนเกี่ยวกับ ธรรมชาติของการเคลื่อนไหว ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน การเคลื่อนไหวร่างกายโดยการออกกำลังกายค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่อง ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความหมายของการเคลื่อนไหว สอง ปฏิบัติตนในการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยท่าทางต่างๆ สาม เห็นประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกาย ธรรมชาติของการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตทั้งคน สัตว์ และพืช มีการเคลื่อนไหวแตกต่างกัน เช่น นกบิน คนเดิน และต้นไม้แตกยอดเพื่อรับแสงแดด หนึ่ง การเคลื่อนไหวของสัตว์ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เองได้ สัตว์แต่ละชนิดมีวิธีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันตามลักษณะรูปร่างและถิ่นที่อยู่ เช่น นกกำลังบิน สุนัข เดิน วิ่ง กระโดดไปที่ต่างๆค่ะ สอง การเคลื่อนไหวของพืช พืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนสัตว์ แต่พืชก็มีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงได้ เช่น ตำลึงเลื้อยพันหลัก ดอกทานตะวันหันตามแสงอาทิตย์ สาม การเคลื่อนไหวของคน คนสามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้หลายท่าทาง เพื่อทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ ความสามารถในการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ของคนจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัย เช่น คน เดิน วิ่ง กระโดด ไปที่ต่างๆได้ คน เขียนหนังสือได้ เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของการเคลื่อนไหว สิ่งมีชีวิตทั้งคน สัตว์ และพืช มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตมีประโยชน์แตกต่างกัน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประโยชน์ต่อคน การเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ ช่วยให้คนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน และสร้างเสริมร่างกายให้แข็งแรง เช่น เล่นกีฬา ออกกำลังกาย สอง ประโยชน์ต่อพืช พืชมีการเคลื่อนไหวเพื่อการเจริญเติบโต หาอาหาร แหล่งน้ำ และแสงอาทิตย์ สาม ประโยชน์ต่อสัตว์ สัตว์ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เพื่อหาอาหาร สัตว์กินอาหารเพื่อทำให้เจริญเติบโตและสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ธรรมชาติของการเคลื่อนไหว สรุปได้ว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือพืช มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาที่แตกต่างกัน ตามลักษณะ รูปร่าง และอวัยวะ เช่น นกมีปีกสำหรับบิน ปลามีครีบและหางสำหรับว่ายน้ำค่ะ สำหรับ อี พี เจ็ด นี้ไม่มีแบบฝึกหัดหลังเรียนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ